เกม
หรือเย็นชาออกไปค่ะ
ใบ้คำ เย็นค่ะ น้องเอ๋ยลองทายสิคะให้แม่โอ๋คิดว่ามันคือดอกไม้
เออ อยู่
หัวเราะแล้วอะไรแข็ง
ท้องแข็ง
อ่าโอเคท้องท้อง
ความลงความลง อยากให้เธอรู้ ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้
ยังจำสุภาษิตที่ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีกันได้ไหมคะ สุภาษิตนี้เราควรเปลี่ยนแล้วค่ะ
เรื่องแม่แม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการเรื่องแม่แม่ค่ะแม่โอค่ะ
เรื่องแม่แม่ แม่มุกค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเกมอะไรคะแม่โอ
วันนี้เขาเรียกว่าเกมชาเย็นค่ะ หรือเกม
ชาเย็น หรือเย็นชาออกไปค่ะ
ใบ้คำ เย็นชาไว้ที่บ้านนะ ไม่เอามาเล่นเกมนะ แต่วันนี้นะคะ เราก็จะมีแขกรับเชิญเป็นลูกๆเราเหมือนเดิมนะคะ
เย
น้องเอ๋ยคนสวย
้น้องเบ ส
น้องเบสสุดหล่อและกรรมการวันนี้ของเราเป็นพี่บอสพี่บอสเชิญค่ะพี่บอสพี่บอสเป็นกรรมการ
ของแม่มุกนะคะ นายศเชิญนะคะเข้ากล้องนะคะ
พี่บอส
ย่อย่อ
เร็วๆ
ก้ม
ย่อย่อ
นี่เขาเจ็บ
นิดนึงสุดหล่อ
ย่อย่อ
เย้
ของเรา
โอ้ยหยอกกันอีกแล้วลูกแม่โอ้ยทำ
เย
มา
น้อง
่นะคะ
เดี๋ยวโดนนิ้ว นี่ดูดิทำ
เกมของเราก็มีอยู่ว่าน้องเอ๋ยอธิบายสิคะเกมนี้น้องเอ๋ยอธิบายได้น้องเอ๋ยอธิบายได้ใช่ค่ะ
ฮะ เอา
ช่วย
พูดไม่รู้เรื่อง
เอาพูดไปเรื่องอีกก็คือเราจะมี หมวดหมู่ในโทรศัพท์มันจะเป็นเกมอยู่นะคะแล้วก็นี่เลยนะคะเราจะใช้โทรศัพท์ไปนี่หลักนะคะ
ค่ะ
เอาไว้บนหัวอย่างนี้นะคะแล้วมันก็จะมีคำขึ้นอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไร
ซึ่ง เราจะให้เลือกมาหนึ่งคนใครเป็นคนใบ้ใครเป็นคนทาย ไม่ใช่สิใช่ไหมใช่เนาะ <laughs> สมมติว่าแม่โอ๋เป็นคนทายแม่โอ๋ก็ต้องเอาไว้อย่างนี้และน้องเอ๋ก็จะใบ้ว่า
อ๋อเราเล่นเป็นแม่ลูกเหรอ
ใช่แม่ลูกเหมือนเดิมค่ะลูกเอ้า
อ๋อเราเล่นคู่เหรอ
อะไรแม่ลูก
เราเล่นแม่ลูกค่ะลูกนี่เราเกมแม่ลูกนะคะลูก
อ๋อ
ลูกงงอะไรหรือเปล่าคะ
เอ๊ยยังไง เอ๊ยยังไง
สมมติว่าคำอยู่บนหัวเนี่ยเรียกว่าเขียนว่าดอกไม้อย่างเงี้ยน้องเอ๋ยก็ต้องพูดว่า น้องเอ๋ยลองทายสิคะให้แม่โอ๋คิดว่ามันคือดอกไม้
เออ อยู่มันจะเป็นสวนแบบมันจะเป็นสวนกว้างๆมันมีหลายสีแบบ
อย่างเงี้ยเราก็ทายว่าดอกไม้เรื่องทายต้นไม้ก็ได้แต่คนทายห้ามพูด คำที่อยู่บนนิ้วมาสมมุติว่าห้ามพูดว่าต้นไม้อย่างเงี้ยมีคำว่าไม้ก็ไปจับไม่ได้โอเคไหมแล้ว
ถ้ามีคำนั้น
ใช่แล้วพอเสร็จแล้วเราก็จะปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไป จริงๆในนี้มันมีคะแนนอยู่เนาะ
ใช่นับคะแนนในนี้ได้
ในนี้มันก็มีคะแนนแต่เราก็ให้กรรมการ
กรรมการ เป็นสักขีพยาน
อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้ เราจะมีการยิงฉุบไหมหรือว่าเราไม่ต้องเลยเพื่อที่
ค่ะ ยิงค่ะ ยิงค่ะลูกๆยิงหรือแม่
ยิง โอ
เอาไม่เอา
ยิงแม่ยิง
เค
ให้แม่
แม่ยิง
แม่ยิงได้
จ้าแม่ยิง
one two go
เออ
ฉันแพ้อีกแล้ว ฉันเป็นผู้แพ้
ไม่
ฉันต้องเล่นก่อนอีกแล้ว
อ๋อโอเคนึกว่าผู้ชนะคนเล่นก่อนตกใจ
อะไรเนี่ย
ดีใจไหม
อะไรของเธอ
ถูกแล้วเออดีใจนะดีใจไม่ผิดเอ๊
ผู้แพ้ แต่ว่าวันนี้เราจะต้องชนะเกมเราจะไม่ใช่แพ้ตลอดไป
นึกว่าจะต้องเล่นก่อนเนาะ โอเค
อารมณ์เสียครั้งที่แล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาต้องมากู้คืนนะคะ อ่ะ ว่าแล้วเรามาเริ่มกันเลย
ค่ะ
เราเลือกหมวดอะไรกันดีคะ
ลูกถึงขนาดหักมือเลยนะคะ
เราอยากเล่นหมวดอะไรคะน้องมันมีหมวดอะไรบ้างคะน้อง
หมดไหมคะ
เยอะมากลองดูเลย มา
Here we go.
เราต้องเริ่มก่อนเหรอ
ใครทายใครใคร
อวัยวะส่วนไหนทำงาน
โอ้เกินเฮ้ยแต่แม่เป็นพยาบาลไงได้เปรียบ
เราก่อนเราก่อน เราก่อนเราก่อน
อ้าว
อยู่
เรา
นั่น
ก็เลยเลือก
ก่อนนะ
ยิงฉุบใครแพ้เป็นคนถือโทรศัพท์ก่อน
นั่น อ่า
ยิง
ไม่เราแค่รอบเดียวนะ
ก็ใช่ไงก็รอบเดียว
แล้วเอ๋ยเป็นคนใบ้ใช่ไหมเอ๋ยคิดว่าเอ๋ยใบ้กันตอบเอ๋ยจะเอาไง
แม่หมุนตาอะไรนะเกม
ตอบเดียว
เออ
ในคลิปเลยเนี่ยร้องไห้ในคลิปเลยค่ะทุกคน
เอาครั้งเดียวเหรอโอเค
เออ ไว้เขียนหนังสือ
มือ
ที่ไม่ใช่อยู่ริม
นิ้วกลาง
เย่ถูก โอ้โห ข้าม
พับ
เวลาปวดหัว เราชอบบีบอะไร
อุ้ยลืมไป
เวลาปวดหัวชอบบีบอะไร
ยังไม่ด้วยนะเราอะ
บีบที่ไม่ใช่บีบหัวอยู่ข้างหัว
กระหม่อม
ไม่ใช่กระหม่อมอยู่กลางอยู่ข้างหัว
เฮ้ย คืออะไรนะ
อยู่บนหู
ข้าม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  นึกไม่ออก
ไว้เดินไว้เดิน
เท้า นิ้วเท้า
อยู่ข้างบนเท้า
ขา
เออที่ไม่ใช่
เอ้า
ที่ไม่ใช่ขาขาที่มันอยู่ไม่ใช่ข้างล่าง
แข้ง เอ้ยต้นขา
ถูกต้อง และที่น้องมุกเขียนให้มันมีเมื่อกี้น่ะที่แบบว่าแต่งยากอ่ะ แต่งหน้าแต่งหน้า
แต่งหน้า
อยู่บนหน้าเนี่ยที่แบบ
ปากคิ้วหูตาจมูก
คิ้วถูก
โอ้แม่ดูนะลูก
เดี๋ยวตอบอย่างนั้นได้เหรอ
อะไรที่อยู่ใน
ได้ได้นะคะถูก
ท้องเอาย่อยค่ะอะไรถูก
ลำไส้
อยู่ในท้องเหมือนกันที่ไม่ใช่ลำไส้อยู่ข้างๆเป็นอันใหญ่ๆชิ้นเดียวเลยไม่ใช่
กระเพาะ
โหได้เปรียบ
อยู่ข้างๆกระเพาะอยู่ข้างๆกระเพาะ
ม้าม ลำไส้ใหญ่ อะไรวะไตตับ
ที่เอ๋ยไม่กิน
โอ้โห
ที่เราไว้ใช้พูด
ปาก
โอ้
เดี๋ยวนะไม่ใช่อยู่ด้านหน้า
หลัง
แล้วคนเราต้องมีอะไรที่สัตว์ก็มี
กระดูก กระดูกสันหลัง
กระดูกอะไร แย่
ฮ่า
โอ้ย
โอ้โหอันนี้คล้ายๆไฝ
ฝี
ไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่ง
<laughs> ขี้แมงวัน
อีกอย่างหนึ่ง
อะไร
ที่มันอันใหญ่ๆอ่ะเป็นอันใหญ่ๆมาสีใหญ่ๆบางคนก็เป็นสี
ปาน
เขียนมากเลยอะ
คล้ายๆเขา
หนวด
เก่งมาก โอ้ ที่เราใช้พูดอีกอ่ะ
ลิ้นปาก ฟัน
ปากถูกแล้วแต่มีอีกสองคำข้างหน้าบางๆเย่
ริมฝีปาก
หมดเวลา อารมณ์เสีย
เก้าข้อ
คิดเล่นกับอะไรนะพี่บาง
กระบังอ๋อมันคือขมับอ๋อนึกไม่ออกคิดอยู่รู้อยู่
เออเข้ามา 9 คะแนน
ริมฝีปากทันไม่มัน10ริมฝีปากแต่ว่าหมดเวลาก่อนทันใช่ไหม
ไม่ขิงเลยใช่ไหม ใช่ทานอยู่ทานอยู่เออ
อ่ะน้ำมุกสองคนนี้อ่ะ
เย่ น้ำมุก
ใครเป็นคน
ใครจะเป็นคนทายใครจะเป็นคนใบ้
แม่ว่าแม่ต้องใบแล้วแหละเพราะเบสน่าจะไม่รู้
อ่ะ
เบสทาย
แม่ต้องตอบหรือเปล่าถ้าเบนไม่รู้อะ
ฮะ
เบสจะไม่รู้ได้ไง
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวกดครบข้ามก่อน
เดี๋ยวให้
เปิดมาออสโมซิสคืออะไร
อวัยวะไม่มีออนเบอร์ซีโลก
เอ้ยแต่ของเราได้ง่ายนะ
หลักการนะที่
มัน
ใช่
ถ้าถูกความ
อ่ะ ใครถือ
เบสถ้าถูกความหน้านะลูก
ใครถือ เบสถือเหรอ
เบสถือสิ
ไม่ถือถ้าแม่จะอัดแถว
ทำไมเปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้ว
อะไรเอาไว้ฟัง
ดูลุ้นจัง
ฮะ
อะไรเอาไว้ฟัง
หู
ถูก
ข้ามไหม
เร็ว
เร็ว
อย่าไปใบ้เขาดิ
คนเราอ่ะ
มุกก็ชี้สิ
จะจับอะไรต้องทำยังไง
แล้วมุกก็ชี้สิมุกชี้
ต้องเอาอะไรต้อง
ชี้ไม่ได้ห้ามชี้ห้ามชี้
เอาอะไรไปจับเอาอะไรไปจับ
เอาห้ามเลยเหรอเออ
เร็วๆเอาอะไรจับ
ถูกถูกถูก
ถูก
ถูก
ผู้หญิงผู้ชายต่างกันผู้หญิงผู้ชายต่างกันตรงไหน
อวัยวะเพศ
ถูกถูก
เออ มันอะไรวะ
อะไรวะ
ผ่าน
เอา
โอ้โห
อวัยวะ อยู่ด้านในด้านในในช่วงอะไรวะ เรา เวลาเดินเราต้องใช้อะไรเร็ว
ขา
เดินอ่ะเดินใช้อะไรเท้าตรงไหนตรงไหนเท้าตรงไหนส่วนไหนต้องใช้อ่ะเร็วๆ
เท้า
ทั้งหมดเร็วพูดไม่หมดเลยพูดไม่หมด
อะไรอ่ะ เข่าต้นขา
ไม่ใช่ใช้เดินส่วนไหนเร็วทำพูดไม่หมดพูดไม่หมดเท้าอะไรอะไร
ใช้เดินเท้า เท้า
ยิ้มแล้วมีอะไรอ๋อไม่ใช่
ไม่ได้ข้ามแบบต้องข้ามแล้วข้ามลูกมีคำว่ายิ้ม
แม่แม่แต่งหน้าให้โอ้มีอะไรบ้างในหน้าเร็วพูดไม่หมด
ปากจมูกตาคิ้ว
อยู่ส่วนนี้อยู่ส่วนนี้เออตาแล้วแล้ว
ตาถูกแล้ว
แก้ม
ตาแล้วอะไรตาแล้วอะไรตาแล้วต้องเป็นไงตาแล้วเป็นไงเออ
ขนตา
มันเอียงก็บอก ทีนี้หัวคนเรามีอะไรบ้างพูดไปหมดเลย
ผม
เฮ้ยหัวดิในหัวดิ
ในหัวสมอง
อะไรพูดไปเยอะพูดเยอะๆดิ
กระดูก
พูดเยอะๆอะไรวะพี่เห็นพูดไปเรื่อยๆ
อะไรอ่ะ
ข้ามแล้ว
โอ้ย ที่เราไปจับเนี่ยเรามีอะไรมั่งมีอะไรมั่งพูดไปเยอะ
หมดเวลา
โอ้ย อะ
แม่พูดอะไรของแม่
แม่ก็ใบสุดนะ
ผิดที่คนใบ้นะ
แล้วเราก็ส ไม่แล้วเราก็สลับฝั่งอีกรอบนึงไหมล่ะ
คนใบ้ไม่รู้เรื่อง
ไม่จะบอกว่า
ผิดที่คนใบ้เหรอ
เดินน่ะเดินอะไรมั่งเท้าขานิ้วเท้าส้นเท้าอะไรคือพูดไปหมดมันไม่พูดเลยอ่ะมันพูดอยู่
โอ้โห
คือผิดที่คน
เท้า
บอกก็ได้ว่าอะไร
ใบ้จริง อันนี้สะสมอันนี้เห็นด้วยกับลูกผิดที่คนใบ้
ไม่แล้วก็สลับฝั่งอี
คือเห็นว่าใบ้ไป
ในหัวมีอะไร
กรอบไหม
เรื่อย
ในหัวมีอะไรผม ข้างในหัวมีอะไร ลูกมันจะเอาเดี๋ยวนั่งในหัว
เบสสมองเส้นประสาทอะไรยังไม่มีสามอย่างในหัวน่ะ
มันลึกมันจะใครจะไปรู้ลึกขนาดนั้น
กระดูกนี่แล้วทายแล้วกระดูก
เส้นประสาทอะไม่ได้มีแค่ในหัวนะ
ในหัวมีกระดูก
ในหัวมีกระดูกไหม
เข้าใจแต่พูดไปเรื่อยๆก็
ดีน้องไม่ตอบกะโหลก
เออ คือแบบพูดไปเรื่อยๆมันมีสมองมีเส้นประสาทมีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้รอบแรกเราอยากเล่นอีกรอบไหมหรือเราจะตัดสิน
รู้สึกไม่เท่า
ก็สลับไหม
เลย
เทียม
ล่ะสลับฝั่งให้ลูกใบ้บ้าง
สลับไหม สลับคนใบ้ไหมจะได้ balance กัน
ได้มา
สลับอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเราดูคะแนนรอบแรกก่อนนะคะเพราะเราจะขิงเขาพี่บอสมา
อ่ะ อารมณ์เสีย
อ่ะ
โอเคเอาโชว์เลย
โชว์โชว์โชว์
เท่าไหร่
เย
แล้ว
้
เรื่องพยาบาลด้วยนะ
สอเสือเหมือนกัน10 กับ 4
เย้
ต้องแล้วรอบหลังต้องรวมนะครับรอบแรกรอบสองรวมกันไหม
รวมหนูติ๊กข้างล่างไปก็ได้จะได้รวมทีเดียว
ต่อไปน้ำมุกจะให้น้ำมุกเล่นก่อนหรือจะให้เอเล่นให้มันมีเล่นก่อน
ไม่เบสพูดเลย
เอาแม่ก็ต้องเอาไปสิ
เออเหรอใช่ความลงจะผิด
สลับฝั่งไหมอยากเห็นอยู่อยากเห็นด้วยอะสลับที่กันได้ไหม
อ่ะไปเบส
เอาไม่เอา
อ่ะ
เอา
ไม่ทำไม
ไม่
ไป
เดี๋ยว
ลองลอง
เดี๋ยวอ่ะพี่เบนนั่งค่ะ รอ อันนี้หมวดเดิมไหมคะ
โอ้โห
หมวดเดิมนะคะไม่เท่าไม่เสียเปรียบกัน
เหมือนเดิมเหรอ
หมวดเดิมเพราะหมวดอื่นลูกก็จะไม่รู้นะ
ใช่
บางทีก็ไม่รู้ อะไรไว้ใช้เดินเท้านิ้วเท้าเท้าส้น
ก็ถูกแล้วลูกก็บอกเท้าไว้เดินลูกพูดผิดตรงไหน
ทำไมนะมุกไม่บอกว่าอะไรที่มันเอาไว้ทำไมไม่เอาไว้ที่ไม่ก็แบบว่าเท้าถูกแล้วแต่ว่าแบบมันแบบมันแตกหรือมันสักๆอะไรเงี้ยส้นเท้ามันชอบแตกไงนะมุก
เออไว้ที่เหยียบไง เออ อันไหนลูกอัน
โอ้ก็เลยเวลามันกระชั้นชิดจะมุดมันอธิบายเหมือนตอนแรกนะ
ใช่ใช่ ค่ะตาม
ไม่จะบอกว่าคนเราชอบเสริมอะไรที่แบบทำให้สูงขึ้น
อ่ะ ของใครอ่ะ
ใช่
แม่
แม่ถือแม่
แบบเพิ่ม
เร็วเร็ว
ใจ
ถ้าถูกแม่ความหน้านะ
มาแล้ว
ข้ามไหม
ที่แม่ขายใหญ่อะ ตรงนั้นอะอร่อยอะไก่ตรงนั้นอะอร่อยเลย
น่อง
อ่า
เย้
เอาถูกก็เงยพี่อะ
ลูกก็ไม่เป็นคำได้
อืม ข้าม ข้ามข้ามคนนี้ท่าน
หงายขึ้นอ่ะ
ยาวๆแม่อยู่ในตัวเรายาวๆอยู่ในตัวเรา
เส้นเลือดไส้
อ่าสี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 
เส้นเลือดสีแดง
เส้นเลือดแดง
เส้นเลือดแดงถูกแล้ว
ถูกถูก
เอาลงเอาลงเลยลง
ความลงความลงความลง
อืม อืมอันนี้ได้ไหม
ห้ามชี้ห้ามชี้ห้ามชี้
ยังไงอะ
เพราะมันอยู่ในอวัยวะห้ามชี้ ต้องใบต้องใบ
ข้ามครับ ข้ามข้ามขึ้น
เงยขึ้นเงยขึ้น
จะได้ไหมเนี่ย
โอ้
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ข้ามก่อนข้ามก่อน
นักโอ๊ย
ข้าม
เงยขึ้น
โอ้โห แม่หัวเราะแล้วอะไรแข็ง
ท้องแข็ง
โอเค
อ่าโอเคท้องท้อง
ความลงความลง ถูกถูก
อย่าช้าน้ำตาไหลแล้วเนี่ยขำอ่ะ
ลูกนึกนานมากอะลูก
เอาข้ามเลยครับ
กับไงวะ
เงยขึ้น
ข้ามขึ้นขึ้น
โอ๊ย
เอาไว้มองไว้มองไว้มอง
ตา ไม่มองไม่มอง
เบสเนี่ยเบสเป็นอะไรของแม่
ไม่สันลูกชาย
เอา
อ่ารวมกันลูกกับตา
รวมกันรวมกัน รวมกัน
รวมกันลูกกับตา
รวมกัน
ลูกตาไง
ก็ลูกตาแหละถูกแล้ว
อ่ะถูกถูก
อ่ะถูก
ความไง
ความลง
ความลงความลง
หายใจหายใจเอาไว้หายใจแม่เอาไว้หายใจ
ไม่รอด ไม่รอด
เอาไว้หายใจลูกบอกว่าไว้หายใจอะไรเอาไว้หายใจ
จมูก
ลึกเข้าไปอีก
ปอด
อ่า
ถูกข้าม
หมดเวลา
หมดเวลา
โอ๊ย
กี่ข้อสอง
บอกเลยว่า
เฮ้ยอย่างน้อยกับเราเลยมามี
โอ๊ย น้ำตาไหลไปทางเลยอะไม่เอาพี่โอไม่เล่น
ไม่จากฝั่งนั้น
อ่ะสลับฟัง
เกมนะพี่โอหนูไม่เล่นเกมแล้วบอกเลย
ฮะ ไม่มันต้องเล่นมันต้องเล่น
น้ำตาไปทางเลยอะ
มันไม่ถึงใช่ไหม
ขำอะเบสขำเบสอะแล้วหน้าเบส
เซส
ผิดผิดจีเบสเกิดมาตลก
อย่า
โอเคยังคะ
ไม่แล้วดูเบสดิ
มาเริ่มเลยนะ
เราจะเล่นแล้วนะ
มาอะไรครับต่อ
อ๋อขอโทษ
ข้ามใบไม่ถูกเงยขึ้น
อุ้ย แล้วเงยกดความแม่ก็ไม่เป็นนะ
ส่วนนี้มันข้อที่สุดในร่างกายเราอ่ะใช่
เอว
บอกแล้วเกมเนี้ย
ผู้ชายเขาไอ้นี่ทำไมที่ค้างที่ค้าง
เข่าหนวด
เออใช่
หยดเขาบอกเขาหนวดตั้งแต่
แล้ว เวลานักบอลนะเวลาเขาเตะแล้ว
แข้ง
ตูดเราอีกเรียกอย่างอะไร
ก้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทวาร
คนเขาชอบกันข้ามเพอะข้ามข้าม
อะไรวะ
หายใจไว้ทำอะไรที่ตรงกลางหน้า
จมูก
เอาไว้คนกินเค็มเป็นโรคอะไร
ไต
โอ้โหเราเล่นกับพยาบาลไม่ได้ละ
เอาไม่คว่ำลงล่ะ ข้าม เงยขึ้นเนี่ยไปเหมือนน้ำมูกอีกแล้ว
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
คนแก่เขาชอบเป็นอะไรกันเวลานอนไม่ใช่แล้วมันตกหมอน
หลัง
อ่ะมีห้องหมอน
เฮ้ยใช่อันนี้อ๋อข้ามเออใช่
เอ้ยเขาหมอน เออ
เวลากินเหล้าแล้วมันจะเป็นโรคอะไร
ตับตับ
แล้วมันอีกอันนึงมันจะมีอันใหญ่กับอันอะไรเออแต่ไม่มันจะ
อักเสบ ไต
ไม่ใช่ตับถูกแล้ว
ตับอ่อน
ความลงสิ
เห็นไหมล่ะ
เงยขึ้นข้ามข้ามเงยขึ้น
ว่าเก๋า
เงยขึ้นอีกมันไม่ไป เออข้าม มันยากกว่าตอนอีกอะ ไอตรงหลอดอาหารมันอยู่ตรงไหน
คอ
มีคำนำหน้าอีก
หลอดลมเหรอ
ไม่ใช่คอถูกแล้วแต่มันมีคำนำหน้าคอ
คอ มีน้ำหน้าเลยวะเดี๋ยวนะ คอหอย
ข้ามไปเถอะเงยขึ้นไป
อะไรวะ
เราไปเดินใช้อะไรเดิน
ขา เท้า
อ่าฮะแล้วอันแล้วอันเนี้ยข้างหน้าอีกอันเรียกว่าอะไร
อันนี้แค่นั้นเหรอ
หลังเท้า หน้าเท้า
ใช่ใช่หลังเท้า
Oh, hell no!
ส่วนที่ใหญ่ที่สุดถ้าคนหุ่นนาฬิกาทรายอะไรเอ๊ะ
ก้น
คนที่สามเหลี่ยมอย่างเงี้ยเออใช่
สะโพก
กี่ข้ออ่ะ
โอ้โห
แปด
เย้ หมดแล้วนะคะ
มันจะบ้าอ่ะ
เราไม่ได้ขิงเลยนะ
มามีเนี่ยมันคืออันนี้
แต่ถ้าถ่ายใจลูกเราชนะ
ไหน
มันคือน้ำเหลือง
นะ
ห่างกันครึ่งหนึ่ง
อันแรกแล้วก็บั้นท้ายแล้วก็
9กับ 18
เราไม่รู้ยังไงว่า
บริเวณท้อง
โอ้โหบ้านท้าย
มันจะบอ
บ้า
ใบ
กว่าเราชอบมากเลย
บอ
นี่ไง
ทวาร
หมอนรองกระดูกอันเนี้ยก็ใบไม่ถูก แล้วก็เส้นเลือดดำที่มีข้ามกระดูก
ค่ะ อะไร
ไม่กับไม่
ที่ว่าข้อเข่าเนี่ยโครงกระดูก
ไม่กันตลกมาก
ใช่
อ่ะสรุปคะแน
น้ำตาอันนี้ก็พยาบาลอะ
นเย้
เดี๋ยวทั้งหมดก็
มันไม่เกี่ยวป่ะ ลูกเลยใบได้เลย
เกี่ยว เราเก่งอ่ะ
เราขิงเลย เราขิงเลย
เก่งอ่ะ
เป็นนะครับแม่โอรอบหนึ่งกับรอบสองรอบหนึ่งเป็น10คะแนนรอบสองเป็น8คะแนนรวมทั้งหมด18 คะแนนครับ
โอ้
ส่วนแม่มุกครับรอบแรก4คะแนนรอบสอง5คะแนนครับ
เย้
เท่ากันเลย
เท่ากันเลยหารสองเลย
ห่างครึ่งหนึ่งอ่ะห่างครึ่งหนึ่ง
เย้
เท่ากันเลยนะ
เกมนี้นะคะ
น้ำตาไหลเลยเกมนี้เสียน้ำตามาก
เกมนี้ก็สนุก สนุกไหมคะ
สนุกก็เสียน้ำตามากเลยอ่ะ
เสีย สนุกจนแม่มุกน้ำตาไหลหยดแหม่เลยนะคะ
เออ
ก็คือ
ไหลติ้ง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 เลยอ่ะ
มัน แฝงความรู้ไว้นิดนึงเนาะว่าอวัยวะ ใช้ยังไงหรือว่าอยู่ตรงไหนของร่างกายนะคะ
ค่ะ ใช่อ่ะ
คือแบบว่าคนไม่รู้ก็รู้ ก็รู้ซะ
รู้ค่ะ
<laughs> ทำให้รู้สึกว่าเราต้องหาอะไรที่รู้บ้างนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะคะ ที่เป็นเกมเล่นง่ายๆสนุกๆนะคะ แล้วก็ อะไรดีกัน
ค่ะ
เอา
เช็ดน้ำลายลูกชายนิดนึงค่ะ
เช็ดน้ำลายลูก คือลูกนี้ก็เอ๋อแล้ว แม่ก็เริ่มเอ๋อแล้ว <laughs> น้ำลายไหลกันแล้ว ยืดกันแล้วนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ไปโหลดเกมนี้เล่นได้นะคะอยู่เล่นง่ายๆนะคะ
ค่ะ
ไม่ แล้วก็มีโหมด
สนุกดีนะคะหากิจกรรมเล่นกับเด็กๆเนาะให้เด็กๆแบบได้มาคุยกับคุณแม่ได้มาเล่นกับคุณแม่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
เอ้ยไม่ใช่โหมด หมวด ใช่ ใช่ หมวดนี้ก็จะแบบเยอะนิดนึงหลายเกมนะคะ
ใช่แล้ว
ใครอยากเลือกดาราก็มีนะชื่อสัตว์ก็มีอาหารก็มีหลากหลายมาก
อ๋อ มีหลากหลายหมวดหมู่ให้เล่นกันนะคะใช่แล้วลูกชายหัวเราะ
ใช่ ลูกชายหัวเราะนะคะกรรมการหัวเราะ
<laughs> ยังขำอยู่
อ่ะไม่ได้นะ
ยังขำที่เราไปอยู่
ไม่ได้นะ ว่ากันไม่ได้นะ เรื่องนี้เราต้องพูดกันตรงๆนะคะ
เห็นหน้าลูกชายยังอ่ะ
ลูกชายเอ๋อไปเลยเจอเกมนี้นะคะ บอกว่าเรามาทำอะไรที่นี่ นะคะ วันนี้นะคะก็สนุกมากนะคะ กับเกมเอ้ย
เนี่ย
เราก็ต้องขอขอบคุณลูกๆก่อนนะที่มา
ค่ะ ได้แล้วน่ารักมากแล้วคณะกรรมการของเรานะคะก็แบบพี่อบอสของเรานี่เองนะคะเย้
ร่วมสนุกกับเราในเกม เย้คณะกรรมการของเราสุดหล่อ
พี่บอสมาโชว์หน้าตาอันหล่อเหลาของลูกค่ะ
ลูกชายของเราสุดหล่อของเรานะคะ
แม่ เดี๋ยวเวลาลงแรงลูกเดี๋ยวเจ็บข้ออุ้ยเบาๆลูกรักโอ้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 
โอ๊ยลูกขาเบาค่ะลูกของไว้ใช้งาน
แย่
สุดหล่อของแม่มุกนะคะและนี่สุดสวยของแม่โอนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้แม่โอ๋คนหนึ่งไม่มานะคะ
โอเค ใช่เพราะว่านางติดภารกิจนิดนึงนะคะนางพียานางมาไม่ไหว
ใช่แล้ว ใช่ นะคะ
ค่ะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ชมมาถึงตรงนี้แล้ววันนี้ให้แม่มุกฝากข้อคิดบ้าง
ค่ะ ก็ อย่าบอกนะคะคืออยากจะบอกทุกคนว่าอย่าบอกว่าวัยเราต่างกันนะคะจริงๆแล้วเกมเดี๋ยวนี้นะคะก็มีเกมหลากหลายนะคะแล้วการที่เราเล่นกับเกมกับเด็กๆนะคะก็ทำให้เด็กๆแบบว่ามองในมุมที่ต่างไปจากที่พวกเราดุๆเขานะคะก็ฝากให้ทุกคนพาเกมนะคะน่ารักน่ารักหาเวลาไปเที่ยวพาเด็กๆไปเที่ยวด้วยนะคะ
ค่ะโอเควันนี้เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
จบแล้วค่ะ
พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าต่อไปอย่าลืม
ค่ะฝากติดตามใช่แล้วค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเราด้วยนะคะ
กุ้งกิ้งนะคะกุ้งกิ้ง
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อยากให้เธอ อยู่เคียงข้างฉัน อย่างนี้ทุกคืนวัน
เอออันนี้โอ
อย่างนี้ตลอดไป เก็บคำว่ารักสักนิดให้ฉันรู้ กระซิบข้างข้างหู ให้หวานแทบขาดใจ บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิรันดร์ร่วมสร้างฝัน กับฉัน อยากให้เธอรู้ ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุดจนล้นเต็มใจล้นปลี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง เก็บคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแล อย่างดี ตราบใดชีวิตผู้หญิงคนนี้ นั้นยังคงอยู่ เก็บใจดวงน้อย ดวงนี้ของฉันไว้ ให้ลึกจนสุดใจ เก็บไว้ให้แสนนาน ไม่อาจไม่มีคุณค่าเลิศเลอ แต่ฉันจะให้เธอ คนเดียวเท่านั้น บอกเพียงเบาๆให้ฉันแน่ใจ จะอยู่เคียงข้างชั่วนิรันดร์ร่วมสร้างฝัน กับฉัน อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ มันสุดจะล้น เต็มใจล้นปรี เมื่อมีเธอเดินร่วมทาง หยิบคำว่ารักที่เธอให้มา ฉันสัญญาจะดูแล อย่างดี ตราบใดชีวิตผู้หญิงคนนี้ นั้นยังคงอยู่ ฉันรักเธอ ช่วงสาระจากแม่ค่ะ สาระจากแม่ในวันนี้นะคะ แม่โอจะ พาทุกคนย้อนไปในอดีตค่ะ ยังจำสุภาษิตที่ว่ารักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีกันได้ไหมคะ หลายๆคนนะคะ ยังจำสุภาษิตนี้ได้ แม่โอมั่นใจเลยค่ะ ถ้ายิ่งในยุควัยเดียวกับแม่โอนะคะ ทุกท่านน่าจะจำได้ แล้วก็ยังคงใช้สุภาษิตนี้ในการเลี้ยงลูก แต่ปัจจุบันตอนนี้ยังมีใครใช้สุภาษิตนี้ในการเลี้ยงลูกบ้างคะ ขอบอกเลยนะคะว่าสุภาษิตนี้นะคะ ในปัจจุบัน ไม่ควรใช้นะคะ อันนี้ไม่ได้บอกว่าห้ามใช้นะคะ แล้วแต่ครอบครัวพิจารณานะคะ แต่ในมุมมองของเด็กเจนนี้ เด็กเจนใหม่นะคะ รุ่นนี้บอกเลยค่ะ ว่าการตีเขาไม่เข้าใจค่ะ การตีคือการ กระทำที่รุนแรงสำหรับเขาค่ะ มีกฎหมายแล้วนะคะ ใครที่ทำร้ายกัน ที่ทำร้ายแม้กระทั่งลูกตัวเอง มีกฎหมายรองรับนะคะ ฉะนั้นสุภาษิตนี้เราควรเปลี่ยนแล้วค่ะ อันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าที่เปลี่ยนนี่ไม่ได้เปลี่ยนมาจากต้นฉบับนะคะ เปลี่ยนจากความคิดของแม่โอเองนะคะ เพราะลูกเราสมัยนี้และเด็กสมัยนี้นะคะ เราใช้การตีไม่ได้ เราจะต้องคุยค่ะ เราต้องสอนเขาค่ะ เราต้องมีเหตุผลให้เขาค่ะ เราต้องบอกที่มาที่ไปค่ะว่าสิ่งนี้มันคืออะไรและเหตุผลคืออะไร เราแค่เป็นการชี้นำเขาค่ะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะ จะให้แม่โอเปลี่ยนความคิดหรือว่าเปลี่ยนสุภาษิต แต่ไม่ได้หมายความว่าไปเปลี่ยนของเขานะคะ แค่เปลี่ยนในความรู้สึกในความคิดของตัวเองนะคะ ก็คือ รักวัวให้ผูก รักลูกให้เหตุผลค่ะ ทำไมต้องให้เหตุผลคะ เหมือนที่บอกค่ะ เด็กสมัยนี้ค่ะ ต้องมีที่มาที่ไปค่ะ และมีเหตุผลให้เขาค่ะ ว่า เหตุผลที่เราคิดกับเหตุผลที่เขาคิดมันต่างกันและมันเหมือนกันยังไง แล้วมันจะมาจูนเข้าหากันได้ยังไง และจะทำให้เรา กับลูกนะคะ คุยกันได้อย่างรู้เรื่องค่ะ จะไม่มีปัญหาค่ะ จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ทุกอย่างมันจูนกันได้ เราเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนค่ะ เราเป็นได้ทั้งแม่ค่ะ เป็นได้ทั้งพ่อค่ะ เป็นได้ทั้งพี่ และก็เป็นได้ทั้งเพื่อนค่ะ ถ้าเราเป็นได้ให้กับเขาในทุกๆสิ่งนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ลูกก็จะกล้าเล่าเรื่อง ต่างๆให้เราฟังค่ะ และเราจะได้เป็นที่ปรึกษาให้กับลูกได้อย่างที่ดีค่ะ ขอฝากไว้นะคะ ในวันนี้กับสุภาษิตที่ว่า รักวัวให้ผูก รักลูกให้เหตุผลค่ะ วันนี้สาระดีๆจากแม่โอฝากไว้ก่อนแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมี โอกาสหน้าในคลิปหน้านะคะ จะมีสาระดีๆอะไรรอติดตามชมกันนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เรื่องแม่แม่